จะพยายามไปล้างจะว่าอะไรเลยเลยกูเรียกละไปเลยเฮ้ยละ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจอจอจอไหนจอไหน ละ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 ลืมที่
โอ้มีแต่มีแต่นางงามเนาะมันนี่
อ่ะแม่มาเพิ่มจูตูไหม
มันเมื่อคืนไม่สบายเลยไม่ได้มา
เจอเหรอ สุภาพอยู่ในสุขเศร้าไหนสุขตอนแรงมันเรียกสามสามคำไหน
ไม่ได้สบาย ไม่ได้
ผมบอกว่า
ไม่ได้มางานรำวงเลยเมื่อคืนนะคะ
โลน เมื่อวัดบ่ได้เรื่องมาได้เว้ยคืนก่อนเข้าที่มันนี่เดือสามสามคำไหน
เขาก็เว้าเรื่องสารวงกันหมดเศร้ามันนี่
เพราะว่ากุดก็มีปากน้ำก็มีก้นหัวใจออกดอก
เขาไม่ได้ไปนำ
แม่มารตกเลย แม่ว่าตกเวท มาข้าวป้องสุกหวานแม่มารตกเวท
หุ่นกองข้าวนะคะมันนี่
มาเขาเอาสุก
สาธุสาธุนะคะ
เชิญเชิญหมดเลย เชิญนะเชิญนะหมดอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอา จังหวะ
อย่าเพิ่งกลับนะครับทานไอติมก่อนนะครับทานไอติมก่อน
มีไอติมพร้อม มีไอติมด้วย อาซิด ร่วมกันนะคะ ไปใส่ค่ะคุณแม่ ไว้เกกะ
โลโลอ่ะ ชาวเด้อ โอ้ สา
สาธุ
ธุ
พิธีผูกข้อต่อแขนนะคะ เบิ้งค่ะ เจตุนะ อยากให้เห็นอะ โอ้ ขออนุญาตนะคะ
มันร่มโพร่มไทรของชาวบ้าน
ขอโทษนะคะ
ไม่ซื้อแล้วมาไปไปวัดกู ความแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย ต้องหาเนื้อคู่
หาเนื้อคู่ เจ้าเมืองนะคะ
ต้องมีคนในใจเสมอ
สิบนิ้วนมใส่เก้าพนมนอกไปเหนือเสียง ขอกราบลงวันพระพุทธองค์ผู้ทรงเก่า คุณพระพุทธขอให้มาสู่คำ คุณพระธรรมสู่สงฆ์ คุณพระสงฆ์ทรงอยู่สู้ขึ้นบลาถอย กราบนมัสการท่านพระครูโอภาสปัญญาธร รองเจ้าคณะตำบลโพธิไพศาล เจ้าอาวาสวัดกลางวิทยาพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูป กราบเรียนท่านนายกอ่อนสามั่นทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิไพศาลด้วยความเคารพ เรียนท่านผู้ใหญ่บ้านสปตผู้นำท้องถิ่นตลอดจนชาวบ้านโพธิไพศาลหมู่สามหมู่เก้าที่เคารพทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้จะเป็นพิธีสู่ขวัญบุญกุลานตำนานพระแม่โพธิ์ศพ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอเรียนเชิญท่านนายกอ่อนสาจุด เทียนมงคลที่พานบายศรีครับขอเรียนเชิญครับ มือนี้เป็นมือสารวันสอบมือประกอบความดี ที่ได้ประกอบพิธีสู่ขวัญบุญคุณล่านตำนานพระแม่โพธิ์ศพ ตั้งแต่นี้ต่อไปการทำหน้าก็ขอให้หมานเข่าปีละสองสามพันหน้านั้นคู่สุทง แรงและถ่วมหน้านั้นยาซิมีขอให้มีแต่ความสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเจริญโดยอายุวนะสุขะพละขออนุภาพคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงคุ้มครองปกปักรักษาตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุค่ะ
อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัม มังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจะมนาโคสกุณาสสัทโธ ปาปะกะโหสุปุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ สักเค กาเมจรูเป คิริสิขารตเต อันตริเค วิมาเน ทีเประเท จะคาเม ตารุวนะคหาเนเคหวัตุมหิเกเต อายาชนะคาโร อายัมพาทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีมือนี้แม่นมือสันวันดีวันดิถีอามุตตโชค วันที่คนทั้งโลกชื่นชมวันที่พระบรมกาคูสันโธลงมาเกิด เพิ่นได้ถือนอกำเนิดลงมาเปิดโลกโลกาพระสถาผู้ก่อ ตั้งแต่นออรหันต์มารวมกันอยู่ในโลกจึงเป็นโชคของชาวปัตตภี ท่านเศรษฐีปลูกเขาเอาใส่เหล้าใส่ช้าง คนจึงได้ก้าวหนีไปอยู่ในป่าบ่มาอยู่ในช้าง ยังมีนางนอนาผู้ฉลาดเมืองคน สาวหน้ามนคิ้วกอง กิ้งคงของ
นี่ก็เป็นการผูกข้อต่อแขนนะคะ ตามประเพณีสามค่ำ
มันบ่ได้กัน
เดือนสามนะคะ
เออแซ่ละบ่อ่อนมาเราะมาอ่อนเด้อ
โอ้
จะได้ครับเจ้าว่าลงเรียนทุ่งคำทุ่งคูณหรือสามสามคำเนาะบ่
ขอโทษยายเกือบ <laughs> ขอโทษค่ะยาย
เออ ปัจจัยใจขอบใจใจดีเด้อ นี่มันรักนี่มันอ่อนแหละเออ เออ โดนแน่แหละ มาตั้งข้าวเจ้าเนี่ย เออเจ้าจำกันเลยนายกกันเลยเออโลนอ่อนโลนเจ้าเลยทะเลาะกันเลย บางทีว่าจะโลนนี้รู้จะได้แหละ อีไดอีไดทอได้จุ่มตัวเราตัวตัวได้ เออพูดทุ่งพูดทุ่ง ไอ้กระซับเบอร์ไหนอีปักกะ ปักกระซับแล้วเสียบีแล้ว
ยินดีด้วยนะคะนายกค่ะ ค่ะ
โอ้ยาย โอ้ตุ้มก็กิน มันได้ดิ
แล้วเดือกจ้อตัวไหน เอาหูไปขายเอ้ยไปไปไปปลูกฮะ
นางอิด เอาวะเอาช่อในโจกเบาเนี่ยอยู่ดอก
ฮะ ฮะ แล้วอยู่แต่รู้
อายุดอกพวกช่อให้อ่อน
อ่อนไหมจ้ะ
ให้ตาดิ้งจะรำเออบืน
อ๋อให้เราติดอกให้เลยฮะเร็วแจกกระเบิ้ล
บืน
เนาะเจาะทุ่งพอดีมีทุ่งพอดี <laughs> พอดีนี่ทุ่งพอดี อ่ะอ่ะ ตามประเพณีนะคะ
อะไรอีไหน พูดมาเป็นเสียอะไร เออพิธีการเรียบร้อยจะมาเสีย อย่างนี้ เออ อ่าอีพายพายตักมาเออ พอแม่นี่ เราไปมาอะไรนี่เรา เออ วันนี้อีไปมา อีเออทุ่งทุ่งทุ่ง เอออีปลาปัด ตัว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 โอ้ โอ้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  โอ้ไปแรงนะเราโอ้โห ไหนมันก็ได้ อ่าแล้ว แล้ว ขอโทษเราไปอาจจะไม่เด้อ
แล้วแต่ผู้ใดสิเอานะคะ
เอาเรื่องเสียงเด้อ ต่อไปเรื่องเสียงเราเปิดเปิดมาต้องมาเลิกเด้อต้องมาเด้อ
อันนี้เขาว่าเก็บไว้
จากอยู่ที่โลกก็ได้
ข้าวจะได้เป็นผลผลิตนะคะเขาว่าจะสั้นนะไปให้ไปหน้า
เครื่องเสียง อ่าตอนหลังจากพูดทำเรื่องแล้ว ต่อตุ้ม อ่าตุ้มเพลงแล้วเปิด ตรงมาเลิกจะ รักษาไม่ลา
ไอติมฟรีนะคะไอติม
ไม่ จะว่าไว้ได้น้อยจะจะไม่ลา รักษาไม่ได้ไง จะไปนา
กินข้าวเด้อบัดนี้ค่ะ
ไอ้เจ้าดีมันจะจู
แต่เราคืออิ่มแล้วนะคะ
เออไปเลย
เอา เดี๋ยวจะเชิญ
เสียงเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเทวดาขึ้นก่อนแป๊บนึง
เสียงเสียง
อ่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ทุกขปัตตาจนิทุกาปยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน
ว่ากันบอล อ่ะจ้า อยู่ที่เมเด้อ
เอตาวตาจามิหิ
แข็งแรงอย่างดีเด้อ
นี่นะคะคือข้าวที่ชาวบ้านนำ
สัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุเอาเสีย
นำมาทำบุญนะคะฮะ
สา ธุ
อะไรคะ
เจอจะได้หมดนะ
อะไรนะ
คุยกับผู้ใหญ่ยังเรื่องเมื่อกี้นี่
อ่าเจ้าวะครับ
อ๋อคุยแล้ว ค่ะคุยแล้วแต่แบบคุยกับข้าวก่อนต่างคนต่างไปบ้าง
ฮัลโหล เอาละใช่ไหมเจ้าว่าเอาไว้
กินข้าวกินข้าว
เออ
นี่นะข้าว
เจ้าว่าไว้เจ้าว่าไว้
ข้าวที่ชาวบ้านนำมา ถวายวัดนะคะบุญกองข้าวนะ
เออเจ้าว่าเจ้าก็ได้นี่ก็ได้ก็ได้เลย ของแท้เลยสูงนะลุงจ้า
เอา มิวสิกบ่เนี่ย
เอา music
มิวสิกบืนนะ
<laughs> music เสร็จสิ้นนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ